กองพลพัฒนาที่ 2 ร่วมกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมา มอบบ้านตามโครงการซ่อมแซมบ้านพลทหารที่มีบุพการีเป็นผู้สูงอายุที่มีภาวะพึ่งพิง ถวายเป็นพระราชกุศลพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 72 พรรษาครับ ที่บ้านเลขที่ 79 หมู่ 5 ตำบลขามสแกแสง อำเภอขามสแกแสง จังหวัดนครราชสีมา พลตรีสุรยุทธ์ รัตนจารุ ผู้บัญชาการกองพลพัฒนาที่ 2 พร้อมด้วยนายวีรชาติทุ่งไผ่แหลม รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมา มอบบ้านให้กับครอบครัวพลทหารเจษฎาธารินทา ทหารใหม่ผลัดที่ 2/2566 สังกัดกองพันทหารช่าง 202 ค่ายสุรธรรมพิทักษ์ จังหวัดนครราชสีมาตามโครงการซ่อมแซมบ้านพลทหารที่มีบุพการีเป็นผู้สูงอายุที่มีภาวะพึ่งพิง ถวายเป็นพระราชกุศลพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 72 พรรษา 28 กรกฎาคม 2567 ซึ่งองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมา และองค์การบริหารส่วนตำบลขามสแกแสง สนับสนุนงบประมาณจัดซื้อวัสดุก่อสร้างร่วมกับกองพลพัฒนาที่ 2 โดยกองพันทหารช่างที่ 202 กรมทหารช่างที่ 2 ได้จัดชุดช่างร่วมกับประชาชนจิตอาสาในพื้นที่ เข้าดำเนินการสร้างบ้านจนแล้วเสร็จ ตามโครงการปรับสภาพแวดล้อมที่อยู่อาศัยสำหรับคนพิการ ผู้สูงอายุ ผู้ป่วยที่อยู่ในระยะกึ่งเฉียบพลัน และผู้ที่มีภาวะพึ่งพิง ให้กับครอบครัวทหารใหม่ ซึ่งมีบุพการีเป็นผู้สูงอายุที่มีภาวะพึ่งพิง คือคุณพ่อคงแจ้งไพรอายุ 80 ปี และคุณแม่ไรแจ้งไพรอายุ 78 ปีซึ่งเป็นการสร้างบ้านหลังใหม่ทดแทนบ้านหลังเก่าที่มีสภาพทรุดโทรมเพื่อให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ทั้งนี้เพื่อสอดคล้องกับนโยบายกองทัพบกที่เล็งเห็นถึงความจำเป็นขั้นพื้นฐานด้านที่อยู่อาศัยในการดำรงชีวิตของทหารใหม่ เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตให้มีความเป็นอยู่ที่ดีบนพื้นฐานสังคมของความพอเพียงและการอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข โอกาสนี้ศูนย์เก็บเมล็ดพันธุ์พืชเพื่อนช่วยเพื่อนพื้นที่อีสานใต้โดยโครงการทหารพันธุ์ดีได้จัดพิธีรับพระราชทานเมล็ดพันธุ์พืชให้กับครอบครัวทหารใหม่และประชาชนในพื้นที่เพื่อนำไปปลูกขยายพันธุ์สร้างรายได้และบริโภคในครัวเรือนอีกด้วย